ครับต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก จากสนามกีฬากลางจังหวัดระยองนะครับ ชมเกมระหว่างระยอง FC ครับกับการท่าเรือ FC วันนี้มีคุณทศพลรัตนะและผมปฐมภพอินทรบำรุงเป็นทีมบรรยายร่วมกันครับ เกมเริ่มต้นครับ การท่าเรือในชุดสีเทาดำครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับเขี่ยเปิดเกม วางเปลี่ยนแกนมาดูดโอ้โหติดเท้าดีมากนะครับเควินดีรมรำได้เงยเปิดแล้วครับครอสไปเสาไกลโคกเน่งๆแล้วโอ้โหเข้ามือผู้รักษาประตูครับกำพลยังคว้าไว้ได้ครับลูกโหม่งของอดิศักดิ์ไกรสอน ถึงสุดเส้นโยกตัดเข้าในแล้วตักครับบอลโด่งไป กะจะให้ดานิโลคู่ขาครับแต่ว่ายังได้ยินสวนอีกทีนึงก็ติดบล็อกครับอนุชิต แถว2ระยองซีอนุชิตอีกหนหนึ่งก็โอ้โหหมดครับ นี่ยังไม่เข้าข้อครับลูกยิงไกลของอนุชิตเงินบุคคล
และเกมรับของการท่าเรือนี่เสียประตูทุกเกมนะครับตลอดการเล่นไทยลีกซีซั่นนี้ครับ เจอกับทีมที่เกมรุกเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดูว่าใครจะพังก่อนกันครับวันนี้ ดูจังหวะโหม่ง
แย่งปั๊มกันได้ครับฝั่งการท่าเรือแล้วเปิดเร็วมา ยิงไกลลูกนี้ของโซเรสเอารับไม่อยู่ครับ 1-0 ไปเลยโอ้โห กำพลครับรับกระชอกนะครับลูกซัดจากนอกกรอบของเซคิโอซัวเรสครับทำให้ทางทีมเยือนบุกมานำได้แล้ว ระยอง
นี่ครับโหม่งเคลียร์กันไม่ขาดเองครับโอ้โหแล้ว ยิงเร็วเลยครับซิโกโซเรส รับไม่อยู่เลยครับ
จริงๆยิงไม่หนีตัวกำพลครับ เกิด จังหวะที่ได้ประตูขึ้นนำแบบนี้ครับอดิศักดิ์คราวนี้จากหน้ากรอบอีกแล้วโอ้โห ยิงหนักมากครับแต่ว่าบอลเหินลอยโด่งข้ามคานออกไป
นี่ก็เป็นอีกครั้งที่สกัดพลาดนะครับสุวัฒน์จันทร์บุญพาแล้วให้บอลเนี่ยไป เข้าทางของอดิศักดิ์ไกรสอนได้ลากจี้มานิด
ปั่นมาลูกนี้ธนาสิทธิ์ปล่อยรอครับโกซูเกเงยมาแล้วเล็งวางมาลูกนี้โซเรสมงเคาะมาธนาสิทธิ์สิริพลา 2-0 นิ่มๆเลยครับโอ้โห2ลูกในช่วงประมาณแค่2นาทีเศษเท่านั้นครับ
บอลจังหวะแรกของเฮเบอร์ตี้แล้วมาที่โกครับอดิศักดิ์ไกรสอนโหม่งทำประตูไม่ได้อยู่แล้วระยะนี้แต่ว่าเห็นธนาสิทธิ์อยู่ตรงกลางนะครับโหม่งตั้งง่ายๆเลยครับ วิ่งตัวฟรีเข้ามาในกรอบเขตโทษแบบไม่มีใครประกบเลยครับธนาสิทธิ์แล้วแปรระยะแบบนี้พลาดยากเลยครับ หมดสิทธิ์อีกครั้งของกำพลนะครับลูกนี้ ช่วยไม่ไหวจริงๆครับลูกนี้กำพล 2-0 แล้วครับ
พิทบูตะวันไหลมาเอาแล้วครับโอกาสจะตีไข่แตกครับดานิโลหลุดเดียวแปรลูกนี้ไม่ผ่านมือของรัตนัยครับโอ้โหจังหวะจะยิงเนี่ยบอลมันติดเท้าไปหน่อยครับเลยซัดให้แรงไม่ได้
นี่ครับดูจังหวะนี้ไม่ล้ำหน้านะครับแต่แตะบอลแรกนี่มันติดเท้าไปหน่อยนะครับ ทำให้จังหวะที่จะยิงเนี่ยมันน้ำหนักมันไม่ค่อยดีครับ
ธนาสิทธิ์ มองหาเพื่อนด้านในล็อก หนีมาแล้ววางด้วยซ้ายปั่นจี้หาประตูซัวเรส 3-0 เลยครับโอ้โห การท่าเรือครับทิ้งห่างนะครับ11 นาที3ประตูเลยครับ
เข้ามาของธนาสิทธิ์ครับ ด้านหลังนอกจากซัวเรสยังมีโกซูกิอีกหนึ่งคนนะครับโอ้โห ทำให้วสุศิวกิจที่ จริงๆแล้วเนี่ยต้องประกบชิดกว่านี้ก็พะวงตัวหลังที่จะเป็นโกเหมือนกันนะครับเราไม่กล้าที่จะประกบชิดโกซุกีมากไปครับ ขออภัยครับไม่กล้าที่จะประกบเซโกโซเรสชิดมากไปครับพะวงระยะห่างของเจ้าตัวกับโกซุกีหน่อยนึงนะครับทำให้
แล้วอดิศักดิ์ครับแตะได้ก่อน โดนรุม2แต่จะแหวกแล้วครับกระชากมาดื้อๆอดิศักดิ์ไกรสอนแล้วลูกนี้จิ้มไปผู้ตัดสิน ไม่ได้ว่าอะไรครับ
โอ้โหถ้ามุมแบบนี้นี่มุมนี้เนี่ย ไม่โดนบอลนะครับแต่มุมด้านหน้าเนี่ยเราไม่เห็นนะครับแต่มุมนี้เนี่ย โดนอดิศักดิ์เต็มๆครับ
จุดโทษค่อนข้างแน่เลยนะครับเนี่ย
เนี่ยครับ
จากซ้ายของเฮเบตตี้ครับ จองเขม็งไปที่ประตูแล้วสังหารไม่เหลือแล้วครับ4-0เลยนะครับทีมเยือน โอ้โหยิ่งเล่นยิ่งห่างนะครับเกมนี้
ในการเล่นเกมเยือนของพวกเขาครับที่ยิงได้ถึง4ประตู เช่นเดียวกันครับนี่เป็นเกมแรกที่ระยอง FC เนี่ยเสียถึง4ประตูครับ ก่อนหน้านี้แพ้มากที่สุดคือแพ้กับ SG
ตัดเข้ามาแล้วฝากธนาสิทธิ์จะเลี้ยงแหวกไปไม่รอดครับศิริศักดิ์หนักได้แล้วไหลมาเอาละครับ ระยองได้วางโต้แล้วพิษบูครับสปีดมาลูกนี้กระชากเข้ากรอบเขตโทษไปแล้วพิษบูหลุดเดียวหลุดที่ใครแตกทำได้ครับโอ้โหเอาละครับ1-4ครับ
ดูครับวิ่งระหว่างช่องของวรวุฒิกับ เอเลียสดอลลอครับแล้วก็เร็วกว่าครับเลี้ยงจี้เข้าไปแล้วยิงด้วยขวาผ่านตัวของรัตนัยเข้าไป ไล่มาห่างๆครับ1-4ครับ เป็นการลงสนามให้กับทีมเกมแรกแล้วทำประตูได้เลยครับพิทบู
โกซุกิ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่งแรกครับที่มีถึง5ประตูด้วยกันนะครับ
เป็นครึ่งแรกที่สนุกทีเดียวนะครับ
พิทบูครับฝ่าออกไป วสุศิวกิจครับเติมสูงขึ้นมาครับเลี้ยงจี้แล้วหักกลับมาให้พิทบูจับกระชอกแต่ยังมีอนุชิตตักโด่งมายอดรักหลุดมาแล้วครับล่อเป้าเอาแล้วครับ2-4ครับโอ้โหได้ตั้งแต่นาทีแรกของครึ่งหลังแบบนี้ครับไม่แน่ไม่นอนแล้วครับเกมนี้
ดูจังหวะที่เหมือนจะเสียจังหวะไปแล้วแต่โอ้โหไม่มีตัวประกบยอดรักเลยครับวิ่งตัวฟรีเข้ามาแล้วโอ้โหประตูอย่างรัตนัยออกแล้วออกไม่สุดเลยครับออกแล้วกักตัวเองครับ
เฮเบตตี้เล่นเรียดครับลูกสูตรของการท่าเรือเอ้าไปติดพงศกรแต่โกซุกิล้มลงไป กุมเข้าไปที่หน้านะครับแต่ว่า ได้จุดโทษไปลูกนึงแล้วนะครับการท่าเรือจากการดู VAR ย้อนหลังแบบนี้
มีมือออกไปโดนโกซุกีจริงๆนะครับนี่คือจุดที่เราเห็นได้แบบชัดเจน ต้องดูว่าผู้ตัดสินจะพิจารณาอย่างไรนะครับ
อดิศักดิ์เพื่อทิ้งห่างครับกลางประตูเรียบร้อยครับ5-2ครับการท่าเรือไม่ปล่อยเวลาให้โดนไล่มาเหลือ2ลูกนานนะครับ
น่าจะเคลียร์ครับ จังหวะส่งบอลออกจากเท้าไปแล้วครับถึงจะมีผู้เล่นขยับเข้าไป
แปรแบบ ยกบอลโด่งขึ้นมาแล้วปล่อยให้ผู้รักษาประตูนี้ทิ้งตัวไปนะครับ แล้ว counter attack ของการท่าเรือขึ้นมา3คนครับ ยิงไกลซะเลยครับโซเรสตักโด่งโอ้โหกำพล ยังทะยานกลับไปรับติดมือได้ก่อนเลยครับศิวกรแล้ว อดิศักดิ์เบิ้ลออกไปให้ ศิวกรเติมมารับบอลที่ว่างครับ บอดินสกิดส้นกลับมาเอาละครับแหวกเข้ามาในกรอบแล้วครับเควินปล่อยหลอกอดิศักดิ์มาถึงเฮเบตี้ขวาไม่ยิงมาปั่นซ้ายปัดไม่อยู่เลยครับโอ้โห6-2ครับเฮเบตี้เฟร์นันเดสยิงลูกที่2ตัวเองในเกมนี้
ดูครับ จังหวะที่เฮเบอร์ตี้ ขยับหลอกเล็กน้อยนะครับ เข้าซ้ายแล้วก็ ยิงลูกนี้ พุ่งไปปัด ทันนะครับแต่ว่า ไม่สามารถจะปัดออกจากกรอบประตูได้ครับ6-2ครับ
เฮเบตี้วางโค้งหาปากประตูมีตัวโฉบครับโอ้โหโซเรสแต่ว่ากดไม่ลงครับโดนลูกนี้ใต้บอลไปหน่อย
โอ้แล้วบอลของเฮเบอร์ตี้นี่ พุ่งลงใส่ศีรษะของซัวเรสแบบเต็มๆเลยด้วยครับ เข้าใจกันเป็นอย่างดีเลยครับคู่นี้
5 นาทีสุดท้ายครับ ดานิโลยิงไกลมากครับแต่ก็โด่งออกไปไม่ได้ลุ้น ฝากให้บดินทร์แล้วอดิศรที่จะขึ้นมาลุ้นประตู แต่เพื่อนยังไม่จ่ายขึ้นหน้าเฮเบตตี้ปล่อยหลอกบดินเอาละครับสับลอยทีนึงบดินผาลากดลูกนี้ 7-2 ครับโอ้โห พลิกเข้าไปสวยเหลือเกินครับบดินที่ลงมาเป็นตัวสำรองก็ยิงประตูกับเขาได้ด้วย
ดูจังหวะข้ามให้ของเฮเบอร์ตี้ครับแล้วบดินทร์ตะหลบมาสวยเลยครับก้มหน้ากดลูกนี้ บอลมันแรงครับถึงแม้จะไม่หนีตัวของกำพลเท่าไหร่แต่มันก็ดีพอที่เป็นประตูครับ7-2ครับ
ดึงจังหวะครับพงศกรแล้ว ไม่ทันนะครับ ระยอง FC ครับก็แพ้คาบ้านต่อการท่าเรือไป2-7ใน